ว่าไง
ก็คิดถึงอ่ะ
เออคิดถึงเหมือนกันเพื่อน
เพื่อนเขาลงกำลังสเก็ตเมื่อไหร่เพื่อนจะมา
อยู่ไหนนะ
ลานสเก็ตรู้เพื่อนรู้จักปะหลังแลนเขียวอ่ะ
ลานสเก็ตหลังแลนเขียว หมุดให้หน่อยได้ป่าวะ
หมุด
GPS อะ
หมุดไปอยู่ในใจเหรอ
GPS อะมึงรีบส่งมาสิสัตว์
เค
เออ
ขอ
อย่าลืมพี่ภูเขา
ขอก่อนหน่อย
ว่าไงครับ
ขอก่อนหน่อยขอก่อนหน่อยเอนเทอร์
ก่อน
Yeah, bros for the now and for the get fun and for the source and fine.
คุณเอาเลยเหรอมันถึงคุณก็เอาเลยเหรออ่ะเดี๋ยวคุณอยู่ตลอดเลย
เนี่ยแล้วคือผมอยู่กับเขาทั้งวันอ่ะ
อ๋อ คุณโอ้โหแม่งสุดดีว่ะ ไอ้นี่แดงเหรอ ไอ้แดงเหรอ
มึงเปิด shouting ไปเนี่ย มึงเรียกมึงเรียกฮันเดอร์ดิอยู่ตรงนั้นกด shouting แล้วก็ตะโกนดิ
มึงเรียกดีกว่ามึงเรียกดีกว่ามึงเรียก
ไม่กูกวนตีนไปแล้ว
อ๋อมึงเรียกไปแล้วเหรอถ้าหนอมอนี่เขาได้ยินปะไอ้ยาเนี่ย เสียงแม่งเอ๋ยใช่ไหม ที่ลงแก๊งเหรอไอ้ราคาน้ำไปเที่ยวโอ้โหรถจะพังด้วยไอ้เหี้ย แย่เลย ทำไมรถผมมันพังง่ายจังวะผมต้องไปเช็คเกาะจริงๆนะเนี่ย มันเลขอะไรอ่ะฮูดอ่ะมันดู ง่ายดีวะ อะไรนะ
นายไม่รักเขาแล้วเหรอ
รักใคร
เราไง เราเสียใจนะเว้ย
โอ้ยมันใหญ่ ปกติโทรศัพท์เขาซูมมันเท่าไหร่อ่ะเปียก
80% แล้วมันต้องซูมแค่ไหนอ่ะถึงจะเห็นใจอ่ะ
เห็นใจเห็นใจใช่เหี้ยเลยอ่ะ
กูอยู่ทั้งวันแล้วกูแบบเสียงอ่อนหมดแล้วนะ
เพราะฉะนั้นมึงไปเถอะมึงไปเถอะไอ้สัตว์
อะไรคือเดี๋ยวนี้ไล่ถูกปะ คือไล่ถูกปะ
คือไล่ถูกปะ
บูลลี่หรอ
เอ้ยเอ้ยโห มันหลุดเลย
เอ้ยยังซี่อยู่ด้วยเหรอ เย้ผมเพิ่งรู้เลยเย้ของจริงเกิน
แอบอยู่
มีอยู่3 เหรียญ
มี3 เหรียญจะขึ้นแล้วนะ
อย่า ไอ้เหี้ยจะแทงกูอย่างเดียวเลย
ลองแทงกันเปล่าภูเขา
ไม่เอามีแต่ไม้เป็นบอล
อยากลอง
มันทำยังไงมันฝึกได้ป่าวะแทงอ่ะ
ฝึกได้ไป training ดิ
แล้วจะไปฝึกกับใครอ่ะ ฝึกกับไม่เก่งไม่เก่งเจอกับไม่เก่งมันจะช่วยเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็ต้องหาคนเก่งสอนเนี่ยลองคนเก่ง
ในทิกว่าลองบอกทิกไงเดี๋ยวลองพูดที่เราจะรู้มาหน่อย
กูไม่มีเหมือนกันว่ากูไม่เคยฝึกเลย
ก็ดูวันๆสิ่งที่มึงทำดิ
ผมทำอะไรผมก็อยู่กับแก๊งตลอด
พี่เฉินครับ
โดนเปิดวะเนี่ย
มีเรื่องปะเนี่ยมียังไงมีเรื่องปะเนี่ยมีเรื่อง
พี่ไม่มี
เจนวิชาวางของก่อน
นั่นใครก็เรา
เจนวิชัย
บังเข้าแก๊งผมมะเนี่ย
พี่ปล่อยให้เองใช้แบบ
บัง
ตรงๆเลยอ่ะหลายๆแก๊งเขาก็มาขอกันพี่ก็ต้องให้ทุกแก๊งถูกปะล่ะเหมือนกับว่าถ้าพี่ยกให้เองแก๊งหนึ่งอ่ะ ฉะนั้นเป็นอย่างนี้ละกันเป็นเหมือนกับว่าพี่ขายพื้นที่ให้เองไปแล้วกันแบบนี้โอเคไหม
ได้ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าคนอื่นมาอย่างเงี้ยมาขอปุ๊บพี่ได้บอกแล้วเอ้ยพี่ขายเองนะมันก็แบบมีหลักฐานว่าขายจริงนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
เห็นไหมล่ะก็เหมือนเอาเราก็เหมือนใช้กระดาษเดียวกันไปก็เหมือนเองซื้อพื้นที่ด้านบนไปด้านบน
ก็คือพอผมซื้อปั๊บก็คือผมพวกผมเปิดรถได้ครับพี่ตรง
ก็ตามเลยตามสบายเลยก็เหมือนกับซื้อไปแล้วอ่ะเองซื้อแล้วอ่ะ
ซื้อหรือเช่า
ซื้อหรือเช่า
ก็ไปเหมือนซื้อ
เช่าเป็นอาทิตย์หรือเช่าเป็นเดือน
คิดยังไง
ซื้อหรือขาย
มันก็มีหลายแบบ
ก็ขายมันขายขาดมันต้องแพงมั้ง
ขายขาดแพงมากนะมันรายได้เยอะนะ
เช่า ซื้อเป็นอาทิตย์ซื้อเป็นเดือนหรือจะขายขาดหรือก็แล้วแต่เองจะตกลงอะว่าเองว่าไงอะไอ้ราคาเรื่องราคามันก็คุยกันได้ เพราะว่า
แต่พี่ก็น่าสงสารผมหน่อยเพราะผมโดนสตอมอุ้มไงพี่ให้งานพวกผม
รู้ใช่กูรู้ไงถึงบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วกันเองจะแบบไหนจะซื้อขาดจะเช่าหรือจะเป็นรายเดือนหรือจะยังไงว่ามา เอาที่เองคิดไว้ก่อนแล้วก็มาคุยกันดีกว่าจะง่าย
ถ้าอยากอยู่นานก็ซื้อไปเลยง่าย
ๆก็แบบอยู่ตรงนี้ตลอดอ่ะพี่
ก็ซื้อไปเลย
ต้องซื้อขาดไปเลย
ก็เดี๋ยวจบ
ว่า เอางี้แล้วกันพี่ถือว่ามันมีส่วนที่ทำเองมันมีเรื่องกับสตอมด้วยในส่วนหนึ่งไม่เคยขายให้โอเวอร์3 ล้านแต่โอเวอร์ไม่เอาพี่ขายเอง1.5 ล้านพอ โอเคไหมแค่1.5 ล้าน
สัก200,000ได้ไหมพี่
โอ้โหเหี้ยหายไปไหน
เหี้ยเอ้ย
ปากฉลามหายแล้ว3 อันให้พวกผมตั้งตรงตั้งตัว
แล้วถ้าพวกผมโดนโอเวอร์ตีอะพี่
ปิดจาก1.5 ล้านเป็น150,000ได้ไหมพี่
มันกล้ามาตีมือถึงนี่ก็ให้มันรู้ไปก็ลองดูมันกล้ามาตีมือถึงนี่ก็ให้มันรู้ไปเว้ย
อย่าลืมถ้าให้มึงถูกเกินไปอะคนอื่นจะมองไง
ใช่แล้วสมมติกูให้มึงสมมติกูให้มึง200,000เงี้ยคนอื่นแม่งมาขอแบบพูดขอ200,000ที่เดียวกันกีนังเงี้ยกูทำไงอะ
พี่ก็บอกเลยพี่ขาย2 ล้าน
ไม่เอาผมถามจริงมีแก๊งไหนเคยต่อพี่200,000ไหม
มันก็มีไอ้อ้วนบอกไอ้อ้วนบอกขอฟรีเลยได้ไหมให้กูทำยังไงถูกไหมล่ะ
ฟรี
คือกูก็อยากช่วยพวกมึงเพราะกูเห็นว่าพวกมึงเป็นแก๊งแบบพวกแก๊งหน้าใหม่แล้วกูสนใจตรงที่พวกมึงแม่งสดดีกูชอบไงไม่ค่อยได้เจอพวกแก๊งแบบเด็กสดๆแล้วแบบมีไฟอย่างนี้มานานแล้วไงกูก็อยากสนับสนุนแต่ว่ามันก็ต้องแบบไม่ออกหน้าออกตาเกินอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้เหี้ยเขาก็จะพูดกันได้ว่าไอ้เหี้ยพวกมึงแม่ง มีพวกกูหนุนหลังอะไรอย่างเงี้ย
มีคนหนุนกระโหลก
มึงอยากไปขี้ปากเหรอวะกูไม่อยากให้มึงไปขี้ปากไงพวกมึงก็เฟี้ยวอยู่แล้วอ่ะศักยภาพพวกมึงแม่งได้อยู่แล้ว
พวกมันพูดไงพวกมันพูด
ผ่อนได้ไหมครับผ่อนได้ไหมครับ
ได้ผ่อนได้จะผ่อนยังไงผ่อนเป็นอาทิตย์หรือไง
อาทิตย์เดียวอ่ะ
อาทิตย์ละ500,000ก็3 อาทิตย์ไปง่ายดีได้ไม่นาน
อย่างนี้มีเงินนะพี่เฉิน
มีอยู่แล้ว
ก็รู้พี่รู้ว่า
ช่วยกันไง
ที่ไม่ได้มองว่าน้องมันมีเงินหรือไงแต่ก็แต่ว่าคิดว่าน้องก็อย่างที่น้องพูดก็จริงเหมือนเราก็แม่งพี่ก็เป็นคนท้ายมันมีเรื่องกับสตอมไง
ร้านเดียวได้ไหมครับพี่ชาย
เอาให้มึง1.2 ล้าน
ซื้อไปจบแค่นั้นแหละ
อยู่กันไปเลย
ก็ทำเงิน
โดยบ๊อบดิโดยบ๊อบดิ
ดูบ๊อบดิ
ตามครับตามครับตามครับร้านสองร้านสองร้านสอง
ไปก่อน
ผมผ่อนนะได้ผมผ่อนนะ
เอามึงไม่ซื้อขาดไปเลยเหรอส้นตีนได้ไม่ต้องมานั่งผ่อนมานั่งตามกัน
ต้องรวมเงินก่อนดิทางนั้น
ไม่แต่ถ้าผ่อน
ไปรวมเงินมาก่อนไปไม่ต้องมานั่งตามนั่งอะไรกัน
ต้องบอก
เฮียพี่ทำเฮีย
ก็บอกน้องดีถ้าผ่อน1.4 ล้าน
มันก็ต้องไม่มันต้องมีดอกอีกอะไร
ใช่ต้องมีดอก
นั่งตามอีก เป็นว่ามึงก็ซื้อขาดไปเลยแล้วถึงเวลา
ร้านนึงจ่ายสดเลยพี่
ลดไม่ได้น้องมันก็ล้านสองพี่แค่สุดๆแล้ว
รถไม่ได้พี่รถก็เยอะอยู่นะ
ให้พี่เฉินก็ให้มันไปยืนกระดาษม่วงกับสตอมก็ได้นะ
เออไปเถอะไปยิงกระดาษม่วงก็ได้
กระดาษม่วงกับสตอมไหมล่ะ
แน่ก็คือพี่ไม่เห็นใจผมแล้วไม่สงสารผมแล้ว
ใช่ผมรถสตอมผมรถสตอมเอาไปขนาดไป3 อันไม่งั้นผมให้พี่แล้วเนี่ย
จะร้องไห้กันแล้ว
กูอยากให้มึงเอาคืนด้วยจริงกูอยากให้มึงเอาคืนมาก
ทำอะไร
เดี๋ยวเราเนี่ยก็ให้ผมแบบ
ทับ CM
ให้ผมอยู่ตรงนี้ก่อน
เอางี้ก็อย่างที่บอกล้านสองอ่ะถ้าสมมติว่ามึงอยากซ้อมอาวุธอ่ะมึงชวนพวกกูไปซ้อมได้เห็นว่าเรากระดาษเดียวกันอันนี้แฟร์ไหม
เดี๋ยว
เป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมาช่วย train กันไปโอเคไหม
โอเคพี่900,000ตกลง
พี่ดักคนหน่อยดิ
บอกว่าไอ้สัตว์
เมื่อกี้กูอยู่ไหน
หายวะ
เฮ้ยไอ้บ๊อบมันปล้นปะน่ะ
เอ้ยมึงไปดักปล้นตอนมันกดตังค์
เขาบอกเราไม่รู้วะ
เราไม่รู้ โคตรเหี้ยเลย airdrop ไปได้เปล่ากากินัง airdrop เปล่า
ไปดิพี่
ไปดิพี่
เจอ airdrop เจอ airdrop เลยไปเลยมัน
จะคือการทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราเจอตอนท้ายเว้ยน้อง
เดี๋ยวพี่ไปก่อนก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหลผมเอ้าเดี๋ยวขวาผมโกอีกรอบกันดิ
ก็เดี๋ยวไป airdrop ก่อนได้กูไว้ใจมึงเดี๋ยวเขากลับมาเคลียร์ก็ได้โอเคไหมล่ะ
แล้วถ้าเกิดเขามาแล้วไม่เจอแล้วเรียกเขามาใหม่อะนะ
เอากับมึงแก๊งมึงได้เล่น airdrop ด้วยมึงไม่อยากพาแก๊งไปลองเหรอ
ไม่รู้พี่ผม
airdrop คืออะไร
พาแก๊งไปลองดิ airdrop ไปดิ
แล้วเขามาแล้วไม่เจอ
เปลี่ยนอาวุธป่ะจะไปเอาอาวุธด้วย
มึงจำชุดจำชุดกันดีๆนะ
ล้านสอง
ไม่อย่างงี้
คนละแสน
ไอ้อิ๋วผมไม่เคยเล่นผมไม่เคยเล่นคืออะไรนี่คืออะไร
บ๊อบจ่ายให้เหรอ
อะไรคนละแสน
ถ้าชนะก็ได้ของในกล่อง
ทำไมบ๊อบใจดีจัง
เลยอะไรไปบ้าง
อะไรนะ
ต้องเอาอะไรไปบ้าง
คนละแสนนะ
มีอาวุธในตัวป่ะ
มี
ไม่มีใครฟังกูไม่เรียกกูบอกคนละแสน
ขอบคุณขอบคุณ
มีไม้เบส
ไม่เบสได้ไม่เบสได้
คนละแสน
ไปเล่นได้ใช่ปะ
thank you บ๊อบ thank you ใจดีเฮียอะไรมึงจ่ายมาด้วยเปียก
เฮ้ยเจอ airdrop มาเจอ airdrop
ไหนเพื่อนเราเปียก
บอกว่าชายหาดอะริมปั๊มริมทะเลชายหาด ปั๊มไหนวะ ไงขวา
ไหนวะ
ขวา
อ๋อ
ขวาเนี่ยขวา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูแข่ง PUBG
20ก็ได้เดี๋ยวค่อยขับไปเติม
กูมีเพนอันนึงนะเว้ยใช้เพนเลยดีกว่า
ไม่มีเพนวะ
มีอันเดียว
เติมไม่ได้วะ
ซื้อไว้100 กว่าอันอะ
ต้องขึ้นรถก่อนปะ
ในตู้ไอแดง
ซี่มีแต่เสียครับเสียดิ
กี่แก๊งวะเนี่ยสี่ตอนเนี้ยสี่ห้า
เราเดี๋ยวเราให้เขาเล่นก่อนได้ไหม
ห้าแก๊งอ่ะตอนเนี้ยเราค่อยเข้า
เราดูเขาเล่นก่อนเราค่อยเข้าไอ้เหี้ยดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน
เลือดแบบ 99% นะ 98% มันปิ่มอ่ะแต่มันไม่เต็ม
ไม่เล่นขำๆไม่ต้องอะไรมากเขา
ปั๊มน้ำดิ
เขาทั้ง AED ทั้งเพจ
Energy Energy Energy
ผมมี AED อ่ะ
มี Energy ป่ะมี Energy ป่ะ
ปั๊มน้ำปั๊มน้ำ
Energy คือ
ปั๊มน้ำ
เติมไม่เต็มไงปั๊มน้ำ
เออปั๊มน้ำไง
อ๋อ
เพนคิลเลอร์
ผิดเกมไปไอสัตว์
แก๊งอื่นไม่เข้ามา
แกงนู้นเนี่ยแกงนู้นนี่ก่อนตีเลยตีเลย
ขวามือแม่งน่าสนใจว่ะขวามือ
ตีเลยตีเลยตีเลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาเล่นไอ้ดอกนึง
หกแก๊ง
ขวามือดิมึงเอาขวามือดิมึงเอาขวามือเลยมึงเอาขวามือ
มีข้างหลังอยู่ใจเย็นเปียกข้างหลังอยู่
แล้ว
เอาขวาเปียกเข้าแล้วเปียกเข้าแล้วข้างหลังไปเลย
ตายหนึ่งแล้วขวา
เพราะแล้วผมยังไม่เคยใช้ไม้บอลราคาผมไม่เคยตีเลยครับ
ซ้ายซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ไปช่วยพี่มิ้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อกูเครียดว่ะ กูเครียดว่ะ กูเครียดไอ้เหี้ยกูถามจริงเหอะมันตียังไงดีกว่าเกมเนี้ยไอ้สัตว์กูถามจริงเหอะ กูรู้สึกมันโคตรยากเลยวะยากเกินไอ้เหี้ย